สวัสดีครับบ่าวใจพากินมาแล้วครับนะครับสำหรับมื้อนี้พามากินข้าวนะครับเนาะกินกับนี่ครับ หมูทอดนะครับหมูทอดที่บ่าวใจทอดเองแล้วก็หมักเองนะครับ สูตรหมักเองแล้วก็ทอดเองนี่บ่าวใจ ลงไว้ในคลิปแล้วเนาะครับเนาะฝากทุกคนเข้าไปชมกับติดตามด้วยนะครับเนาะนะครับ ทอดเสร็จแล้วบ่าวใจก็จะมากินหั่นหั่นเป็นชิ้นแล้วก็จะมากินนะครับกับ นี่นะครับ กับปลาแดกบองนะครับปลาแดกบองปลาร้าบองนะครับปลาร้าบองนะครับ ที่มีอยู่ในตู้เย็นนะครับบ่าวใจใส่บักกอกไปนำลูกหนึ่งนะครับบักกอกสุกนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติของปลาแดกบองให้แซ่บขึ้นนะครับนะครับแล้วแต่คนมักนะครับบ่าวใจมักก็เลยใส่บักกอกสุกไปหน่อยหนึ่งนะครับไปกินกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวซื้อมา ห่อละห้าบาทแล้วก็มีผัก นี่ครับผักชีกรีนนะครับ แล้วก็มะเขือมะเขือม่วงครับนี่นะ นะครับของเก่าที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับเอามากินให้หมดนะครับ มาสุขุสุขคนนะครับมากินข้าวหมูทอด สูตรของบ่าวใจนำกันครับ แซ่บก็ก็ต้องมาแซ่บนะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดเองนะครับหมูหมักเองทอดเองนะครับเนาะ เนื้อเนื้อเนื้อติดมันนะครับอันนี้เนื้อล้วนนะครับกินว่างว่าเป็นยังไงครับ อืมกินกับปลาแดกบองแซ่บครับ ครับ ครั้งแรกในชีวิตด้วยครับนี่ที่หมักหมูแล้วก็ทอดหมูเองบ่เคยเฮ็ดกับข้าวครับ มีแต่ซื้อเพิ่นกินหรือลองมาเฮ็ดเอง มันก็กินเองก็แซ่บครับ กินกับปลาแดกเพราะกับปลาแดกบอง พอดีเลยครับเพราะว่าผม บ่ใส่เค็มผมใส่ พอดีพอดีกินกับปลาแดกบองเข้ากันพอดี บ่เค็ม ทำเองกินเองก็ต้องอร่อยเองนะครับ มื้อนี้วันหยุดบ่จั่งสิไปไสเนาะพี่น้องบ่มีหม้องไป โควิดก็ระบาด อยู่แต่ในห้อง เฮ็ดแต่กับข้าวกินเอง ห้องว่างๆก็ได้เฮ็ดกับข้าวกินเอง ซื้อเพิ่นหลายมันก็บ่ได้รสชาติที่เราต้องการเนาะครับ เฮ็ดเองเราก็ได้รสชาติที่เราต้องการ เนื้อนุ่มดีครับ มักเลยนุ่มดี บ่แข็ง เวลาไปซื้อเพิ่นกินเนาะ มันสิแข็งแล้วก็เย็นนะครับ เห็นบ่แซ่บ อันนี้เราทอดเองเฮ็ดเอง กินร้อนๆแล้วก็เนื้อนุ่มๆ ทอดเสร็จก็กินเลย กินข้าวเหนียวเก่งครับ นี่ก็ปลาแดกบองมันแซ่บครับ ปลาแดกบองก็แซ่บ หมูก็แซ่บนะครับ จิ้มเลย หมูติดมันน้อยหนึ่งนี่แซ่บครับครับ ผู้ใด ผู้ใดที่มักหมู แล้วก็ทอดหมูกินเองนะครับ บอกสูตรบ่าวใจหน่อยเด้อครับว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับบ่าวใจอยากรู้สูตรนะครับ อันนี้ก็สูตรของบ่าวใจก็ตามที่บ่าวใจเข้าใจแล้วครับ เพราะว่าคนบ่เฮ็ดกับข้าวเนาะครับ อยากใส่หยังก็ใส่นะครับ ผู้ใดมีสูตรก็ส่งสูตรมาให้ก็ได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดกินตามสูตรนะครับเนาะ มาที่สองหมดแล้ว มื้อนี้ซื้อมาสี่ห่อหมดเลยครับ เอาไปกินตอนเย็นนำนะครับ ตอนเย็นอีกสองห่อ ลงไปทีเดียวเลยครับ ขี้คร้านลงไปหลายเที่ยครับ ตลาดอยู่ข้างนอกนะครับ ต้องย่างออกไป ขี้คร้านย่างออกไปก็เลยซื้อมาไว้ทีเดียวเลย เอาละครับ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก็เนาะครับเนาะที่เหลือนี่เดี๋ยวบ่าวใจก็ไปกินตอนเย็นนะครับกับข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะฝากทุกคนทุกคนนะครับ ที่กดเข้ามาเมืองนะครับ ฝากกดติดตามให้บ่าวใจพากินด้วยเนาะครับเนาะนะครับแล้วมาเมืองว่าต่อไปบ่าวใจสิพาไปกินหยัง สิลงคลิปหยังให้ พี่น้องได้เมืองได้ติดตามกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ